ไปดูปฏิบัติการนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์เวลา 19:40 น.กองกำลังผาเมืองโดยกองร้อยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 3103 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 31 นะคะได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดมาพักคอยในพื้นที่หมู่บ้านติดกับแนวชายแดนอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายหน่วยจึงได้จัดกำลังพลเข้าทำการตรวจสอบบริเวณบ้านไทยเจริญตำบลม่วงยายอำเภอเวียงแก่นระหว่างเข้าไปในพื้นที่ตรวจสอบค่ะไปตรวจพบบุคคลต้องสงสัยจำนวน1คนนะคะขับขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบริเวณดังกล่าวหน่วยจึงได้ทำการควบคุมตัวและเข้าทำการตรวจสอบไปพบกระสอบฟางจำนวน 20 กระสอบภายในเนี่ยบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภท1ยาบ้ากระสอบละ 300,000 เม็ดรวมจำนวน 6 ล้านเม็ด ซึ่งในวันนี้ค่ะทางด้านพันเอกไมตรีศรีสันเทียเสนาธิการกองกำลังผาเมืองเองร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แถลงข่าวนะคะให้ข้อมูลกับพี่น้องสื่อมวลชนในพื้นที่พร้อมได้ตรวจสอบการตรวจยึดยาเสพติดดังกล่าวแล้วก็ได้นำตัวผู้ต้องสงสัย1คนนี้พร้อมกับของกลางส่งให้สถานีตำรวจภูธรเวียงแก่นเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้ค่ะตั้งแต่ในช่วง 1 ตุลาคม 2567 จนถึงปัจจุบันนะคะหน่วยเองเนี่ยสามารถที่จะสกัดกั้นยาเสพติดได้ถึง 152 ครั้งจับกุมผู้ต้องหาได้ 165 คนตรวจยึดยาบ้าได้ 63,624,400 เม็ดเฮโรอีน 140 กิโลกรัมไอซ์ 5,301 กิโลกรัมฟิน 1.1 กิโลกรัมค่ะแล้วก็คีตามีน 235 กิโลกรัมจากการปะทะกับเจ้าหน้าที่จำนวน 20 ครั้งนะคะกลุ่มขบวนการเสียชีวิต 8 รายค่ะ